สวัสดีค่ะ เจ๊ทรายอาณาจักรรถมือ 2 รีวิว VIOS 3 Gen นะคะ ความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดู แต่เจ๊ขอแจ้งราคาขายก่อนกับเจ้าคันนี้รถปี 2012 ตัว ES เจ๊ขายอยู่ 299 และตัวต่อมานะครับ Gen 3 แล้วนะ คันนี้เปลี่ยนโฉมแล้วจากหน้าเป็นแบบนี้กลายเป็นโฉมนี้ คันนี้รถปี 14 ตัว E เจ๊ขาย 359 และตัวโฉมปัจจุบัน Gen ปัจจุบันเลย คันนี้รถปี 2018 ตัว J เจ๊ขายอยู่ 389 ที่สำคัญรถทุกคันเจ๊ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบทุกอย่างดูแลให้แถมแม็กใหม่ยางใหม่ และที่สำคัญออกรถ 100 บาทนะจ๊ะ วันนี้เจ๊จะพาไปชิมอาหารร้านอร่อย ได้รับรางวัลการันตีจากเจ้าล้อ ไม่ใช่ จาก MICHELIN เขาน่าจะได้ 2 ปีซ้อนด้วยซ้ำเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ว่าร้านอะไร และที่สำคัญกับเจ้า VIOS ปี 2014 คันนี้จะจุคนได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ไปกับเจ้า VIOS ตัว E คันนี้
เอาเจ๊รอผมด้วย เจ๊ลืมผมปะเนี่ย
วิ่งตามมา วันนี้เจ๊จะพาไปร้านที่ได้รับ MICHELIN ปี 2565 นะ
อืม
ชื่อร้านตะโกลายอยู่เส้นโรจนะสายเอเชีย
อืม
ถ้าสมมุติทุกคนผ่านมาเนี่ยจะไม่คิดเลยว่าจะมีร้านอาหารที่เจ๊จะพาไป
โอเค
ถ้าวิ่งจากเส้นอุตสาหกรรมนิคมโรจนะนะคะ เราจะต้องวิ่งเส้นนครสวรรค์นะ แล้วเราชิดซ้ายไว้ แต่ถ้ามาง่ายๆ ก็คือออกจากเต็นท์รถเรามาเนี่ย วิ่งเส้นตรงเลยแล้วก็วิ่งเส้นนครสวรรค์
อืม
ดูป้ายนครสวรรค์แก้วอยากกินอะไร
อ๋อ ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักเลยนะครับไม่เคยไปเลยนะฮะวันนี้เจ๊พามาทัวร์นะครับผมก็กับคันนี้เป็นไงบ้างครับเจ๊ครับ
อ่ะ เดี๋ยว ถ้าถามเจ๊นะ ที่สำคัญเลยตอนนี้ แอร์เย็น
เฉียบมาก
เฉียบ แอร์เย็น ขับสบาย ขับด้วยตัว VIOS แล้วก็เครื่องของ Toyota แล้วยังไงดีทุกอย่าง
อืม
แล้วก็เนี่ย ก็ภายในเงียบ
ใช่
ผ่านการการันตีสปอนเซอร์เรามาแล้วเรียบร้อยนะตี๋ร้อยเดียว
นะครับอ่า
<laughs> ตี๋ร้อยเดียวสนับสนุนเราตลอดเวลา พี่ก้าวใช้โตโยต้าเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับแต่ก็จะเป็นไซส์เล็กกว่าเครื่องเล็กกว่าพอนั่งทางนี้มันก็จะรู้สึกว่าเครื่องยนต์มันดูปิดปาร์ต
เขาเรียกอะไรนะยูเทอร์มาเน่แจ็คใต้ตะโกลายเจ๊บอกแล้วว่าร้านเขาเนี่ยจะเหมือน
โอ้ เหมือน เหมือนไม่มีร้านนะครับเจ๊
นี่และที่สำคัญตอนนี้เรามาเวลาบ่ายโมงรถขนาดนี้
โอ้โหรถแน่นมาก นะ จอดตรงไหน
เรามาคือแบบมาเรียวๆเลยนะ ไม่มีการจองใดๆทั้งสิ้น
ใช่
อาจจะหาเกียร์ไม่ได้นิดนึงนะ ไม่ชิน
ไม่ค่อยชิน
คราวนี้กับเจ้าตัว E นะ ไม่มีเซ็นเซอร์หนัง แต่เราสามารถติดได้ ติดเพิ่มได้ เอาไปติดเพิ่มได้ค่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูที่เขาได้รับ MICHELIN กัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
มาแล้วครับ ถึงแล้วดูบรรยากาศ คนเยอะมาก หันไป อาจจะถ่ายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขา เดี๋ยวถามก่อนว่ามีโต๊ะป่ะ
นะ โอเค
6 ที่ คะน้าปลาเค็มค่ะ กระดูกอ่อนผัดใบยี่หร่าจ้ะทอดมันปลากาย หมูแดดเดียว แล้วก็ไข่เจียวกุ้งข้าวโถนึงระหว่างรอร้านนี้น้ำส้มอร่อย มันต้องใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งแบบก้อนเดียวแล้วลองชิมว่าอร่อยไหมคะ
น้ำแข็งก้อนเดียวน้ำแข็งก้อนเดียวนะครับ
เขย่าก่อน
เอาเขย่าก่อนด้วย เอ้ยเอาท่าเปิดแบบโซโจอิชอิชอิช
อ่ะแล้วให้พี่ก้าวลองชิมพี่ก้าวลองชิมน้ำส้มมาหน่อยจริง
ไปฮะ Enjoy
เอ็นจอยครับ ร้านตะโกลายนะเขาจะมี2ส่วนก็คือนั่ง outdoor แบบนี้ ก็คือบรรยากาศจะค่อนข้างถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะร้อนหน่อย แต่เขาก็จะมีห้องแอร์ด้วย มีห้องแอร์เป็นไงพี่ก้าว ใช่ไหม
เวกูดมากครับ
มันเหมือนน้ำส้มสดที่มันมีเนื้อที่เขาฮิตๆกัน
คือมันมีเนื้อด้วยมันสด
ว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่
และกินแบบ
ตอนนี้อุณหภูมิ36ถ้ามาร้านนี้นะ ต้องมาหลังช่วงบ่าย 3คนจะน้อยมาบ่าย 3เนี่ย บางอย่างพวกปลาสดๆเขาก็จะหมด เจ๊มาทานหลายครั้งแล้ว อร่อยมาก เมนูแรกที่มานะคะ กับเจ้ากระดูกอ่อนใบยี่หร่าที่สำคัญเมนูนี้ต้องกินคู่กับ กระเทียมดองและใบมัน คือถ้าใครกินเมนูนี้แล้วเหงื่อไม่แตก แสดงว่าคุณมาไม่ถึง เดี๋ยวให้พี่ก้าวแล้วให้เพราะเจ๊ทานบ่อยแล้วลองพี่ก้าวลอง
ครับผมขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
จากเหงื่อ จากที่เหงื่อออกอยู่แล้ว
enjoy ฮะ อืม
เป็นไงบอกแล้วเห็นอย่างเงี้ยนะ มันจะแบบออกรสเผ็ดก่อน ร้อน
แล้วมีความแบบ
กรุบกรุบ
กลิ่นของใบความกรุบข้างในแล้วก็พอกัดเข้าไปถึงกระเทียมกลิ่นกระเทียมก็จะออกไปปุ๊บ
เมนูที่2อันนี้ทอดมันหรือบ้านใครเรียกปลาเห็ดไม่มีแป้งแต่เหนียวมาก คือความ
อืม
เหนียว
ความเหนียวนะฮะ
เดี๋ยวนะทอดมันเนี่ย
เหนียวเหนียวเหนียวมาก
อร่อยที่เขาเรียกว่าอาจารย์ปลาหนึบมาก
ให้เจ๊เลยครับ
อันนี้อร่อยเพราะเจ๊ ชอบแบบเหนียวเหนียวเมนูที่3นะคะ หมูแดดเดียว หมูเขาเนี่ยจะมี ติดมัน แบบนี้ และที่สำคัญแห้งอร่อย
นะฮะมาเขาให้นะครับผม คือเห็น
เมนูต่อมานะคะ
อ๋อ
อันนี้ แซงว่ากุ้ง
ลอง
หรือที่เขาจะบอกว่าเป็นเหมือนไตปลาแกงไตปลาใต้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเขาทำมาจากกุ้ง เขาจะมีผักเครื่องเคียงมาให้ก็คือแตงกวาแล้วก็อันนี้ จะบอกว่ากินกับข้าวอร่อยมากนะ
อืมนะฮะ
ไข่เจียวกุ้ง กุ้งเขาก็น่าจะเป็นจากกุ้งแม่น้ำแหละ เพราะว่าเขาก็จะมีเยอะมาก ก็เมนูง่ายๆ แต่ทำ อร่อยยาก
แต่เท่าที่เห็นนี่คือกุ้งเป็น
กุ้งเยอะมากนะ
เยอะมากแล้วก็เป็นชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย เออ
อันนี้คือ signature อีกหนึ่งเมนูคือคะน้าปลาเค็ม หอม
ใครไม่กินเนื้ออย่ากิน
และที่สำคัญ คะน้าเขานะจะเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ดูสี คะน้าอ่อนๆกัด อันนี้ปลาเค็มน่าจะมีพวกกระเทียมหรืออะไรด้วยอ่ะ แล้วมันเข้ากันมาก
เข้าตรงกลางนะครับได้
ต้มยำปลาคังนะคะ ต้มยำที่อื่นอ่ะอาจจะมีเครื่องเทศเยอะ แต่ที่เนี่ยเจ๊จะให้ดูมี
เนื้อเน้น
แต่เนื้อปลา และที่สำคัญนะ ดู
ครับ
คนไปตรงไหนอ่ะก็มีแต่เนื้อไม่มีเห็ดและไม่มีเครื่องเทศ ถ้าคุณได้ซดสักหนึ่งถ้วย เอ้ยไม่ใช่ ซดสักหนึ่งช้อนอ่ะ จะบอกว่าที่ร้อนๆอยู่อ่ะ
ร้อนกว่าเดิมอีก
เด็ด
แก้มตื่นแก้มตื่น
มาที่ไรก็รสชาติเดิม และที่สำคัญตัวเองปลาสดมาก ปลาเด้งๆ
อย่างที่อื่นเนี่ยปลาคังเนี่ยก็มีก้างเยอะ
ใช่
ก้างใหญ่
นี่ไม่มีนะครับเนื้อล้วนๆ
แต่ที่นี่เนี่ย
และถ้ามาถึงเรามาสั่ง เมนูนี้ห้ามพลาดต้มยำปลาคัง อร่อย
ไม่กูดฮะ
ขอไปแล้วนะคะ อันนี้ไปไว้ตรงนู้นอันนี้ไว้ตรงนู้น เรียก
แล้ว คือตอนนี้จุกเอาจุกคือแบบยัดเอาแบบให้พอ นะ แล้วก็เดี๋ยว
ร้อนดิจัง
กลับ กันแล้วเดี๋ยวไปดู feel อีกเทียบสักทีนึงแล้วกันเนาะหลังขับกลับ
เราทานไปประมาณ6เมนูใช่ปะ กี่เมนูนะ
6 ไอ้7ครับ
7เมนูเนาะให้ทายราคาเท่าไหร่
เต็มโต๊ะเลยนะ ผมให้เลยน่าจะมี 3,000 ผมว่าน่าจะมี
จะบอกว่าเต็มโต๊ะขนาดนั้นนะไม่ถึง 2,000 อะ
ไม่ถึง2
1,800 เท่าไหร่เนี่ยแหละถ้าถามในนี้ใครชอบเมนูไหนมากที่สุดเจ๊ชอบต้มยำปลาคังอย่างที่เจ๊บอกว่าต้มยำปลาคังเขาเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายถึงแบบ
อือฮึ
ไม่มีเห็ดมีคือปลาคังก็คือปลาคังเลย
อ่า คือปลาเลย ใช่
มีแค่เครื่องต้มยำอย่างเดียวนอกนั้นเจ๊ให้เมนูนี้เป็นเมนูแรก
อ่า หมวก
ให้10
บวก มีบวกหนึ่งมาอีกคนนะครับข้างหลังอ่ะคุณน้อยเอาเมนูไหน
อ้าว
หนูชอบปลาเห็ดค่ะ
ปลาเห็ดนะครับผม
ทอดมันน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
ทอดมันหรือปลาเห็ด
ใช่แล้ว
อันนั้นคือ
มันคือทอดมันนะฮะ นะฮะบางพื้นที่อาจจะไม่ได้เรียกอย่างนี้เนาะเพราะแถวบ้านผมก็ไม่มีนะคำว่าปลาเห็ด
อ่ะ อืม บ้านเจ๊เรียกปลาเห็ดนะ
คะน้าปลาเค็มครับ
คะน้าปลาเค็มก็อร่อย
ประมาณนั้น ใช่อันนั้นตัวนั้นผมว่า work เลยนะครับผม
ตะกล้องว่าเมนูไหน
แล้วก็เมนูไหนดี
ปลาเห็ดครับปลาเห็ด
ปลาเห็ดนะครับโอ้ย
เท่ากับปลาเห็ด2ต้มยำ2 แต่รสชาติดี
ใช่ครับ รสชาติดีทุกอย่างครับ
เนี่ยเห็นไหมข้างหลังโคมไหมข้างหลัง
ข้างหลังโค้งไหมก็ สบายนะครับผม
เห็นไหม
ไม่โคงเฮง
ภาย ใช่ เนี่ยได้มาตรฐานจากคุณตีร้อยเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะแบบนิดนึงนะคือเสียงแม็กกับยางที่มันใจนี่หน่อยเพราะว่าเราใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้
ใช่
ใช่แล้วมันก็จะดีตรงที่ว่าคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนแม็กใหม่ด้วยยางใหม่จริงๆแล้วนะครับการเปลี่ยนแม็กใหม่อ่ะ
อ้าว
ยางอ่ะมันจะใหญ่กว่าเดิมเพราะหน้ายางมันจะสัมผัสกับพื้นถนนได้เยอะขึ้น สังเกตว่าแม็กเดิมเราเนี่ยหน้ายางมันจะสัมผัสได้น้อยเพราะมันเล็กกว่า มันก็จะเป็นข้อดีเสริมขึ้นไปด้วยนะครับ
ที่สำคัญน่ะนโยบายของเฮียเลยเนี่ยคืออยากให้ทุกคนออกรถร้อยเดียวไม่ต้องมีภาระไปแต่งเพิ่มเช่นบางคนอาจจะคือบางที่อาจจะ
ใช่
ไม่ได้ให้โปรแบบนี้แต่ที่สำคัญคือเฮียเขามองว่า
ใช่
ทุกคนอยากมีรถที่สวยๆและสภาพพร้อมใช้งาน
ใช่คือออกใช้
เขาก็เลยจะแถมแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลยไปทุกอย่างไปเริ่มนับหนึ่งที่นั่นไม่ว่าจะเป็นถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง เราก็ถ่ายให้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ตรวจเช็คทุกจุดให้หมด
ตรวจเช็คช่วงล่างให้เรียบร้อยตั้งศูนย์ให้แล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่คือลูกค้าขับไปเลยปีหนึ่งโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ใช่ นะ
ก็จบเลย100 บาทจ่ายแค่ค่างวดอย่างเดียวครับท่าน
หลังจากนั้นก็ค่างวดอย่างเดียวแล้วครับนะ
ใช
ดูแลกันไปยาวๆอะอะไรนะเมื่
่ อะไรนะอะไรนะ
ออยู่ที่ร้านคือจาก EP ที่แล้วคืออะไรนะ
EP ที่แล้วที่เจ๊เล่าให้ฟังว่า
โอ้
เกริ่นไว้เกริ่น
เจ๊มีวีรกรรม
เกินไว้
ไว้
อ่าโอเคเกิน
วีรกรรมเจ๊ว่าทุกคนแหละด้วยวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเขาเรียกหัวเลี้ยวหัวต่อเนอะ
อ่าฮะครับผม
มันจะต้องมีแบบความเกเรอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าไงเดียเพื่อน
อือฮึ
ไม่มีใครไม่ติดเพื่อนหรอกอย่างสมมุติเราเนี่ยเรียนทุกคนอยู่จังหวัดอ่างทองทุกคนก็จะต้องไปเรียนที่อ่างทองเจ๊เรียนโรงเรียนตันติแล้วเราก็จะต้องแยกกันระหว่างม.3 เนี่ยก็ต้องมีแบบว่าใครจะต้องต่อ4 5 6ใครจะต่อสายอาชีพแต่เจ๊ตั้งเป้าว่าเจ๊อยากเรียนบัญชีด้วยความที่แบบ คิดว่า อาจจะจบม.6 แล้วทำงานได้เลยในความคิดตอนนั้นนะปวชสายอาชีพก็เลยเลือกไปเรียนที่สุพรรณ ด้วยความที่เราฉีกจากคนอื่นอะในเมื่อคนอื่นเขาไปย้ายไปเรียนที่อ่างทองอะ ความที่ ตกเย็นปุ๊บเพื่อนในแก๊งนัดคุยกันเขาก็อยู่ในโรงเรียนเดียวกันอะวิไลเดียวกันเราก็จะเริ่มไปแล้วว่าอ้าว คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
นึกสภาพออกปะ
เข้าเข้าใจเข้าใจ
โดดเดี่ยวโดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวเหมือนแบบฉันไปอยู่สุพรรณอยู่คนเดียวแต่คนอื่นอยู่อ่างทองหมดเลยทำไงดีอ่ะ
มีเรื่องเล่าแล้วเราลอกกับเขาไม่ได้
แล้วเราตามเขาไม่ทันแล้วด้วยก็แบบ เริ่มหน่อยก็เลยจะไปขอที่บ้านว่า ไม่เรียนแล้วไม่อยากเรียนสุพรรณแล้วไม่อยากไปหาเพื่อนใหม่ตื่นก็ต้องเช้า รถ จะต้องนั่งรถหวานเย็นใครเคยนั่งบ้างรถหวานเย็นเจต้องตื่นนะตี
อ่า
5เพื่อไปนั่งรถ6 โมงรอบ6 โมงถ้าเลย6:30จะถึงสุพรรณเนี่ย2 โมง
อืม
แค่ระยะเวลาแบบ40 นาทีจะจอดทุกป้าย แล้วเราต้องตื่นแบบนั้นทุกเช้าอ่ะก็เลยท้อก็เลยแบบไปขอยายเจ๊ยายเป็นคนเลี้ยงนะคะ ไปขอยายแบบพูดดีมากเลยยายหนูอ่ะ อ้างเหตุผล เนี่ยถ้าหนูอยู่อ่างทองนะหนูจะกลับโรงเรียนเร็วมากนะถ้าอยู่สุพรรณเนี่ยก็ถึงบ้าน6 โมง5 โมงก็ไม่มีใครช่วยยายทำนู่นทำนี่แต่ใจเราอะแค่อยากมาคุยกับเพื่อนอยากอยู่กับเพื่อน
นะฮะ
แล้วเขาก็ดูอยู่แล้วว่าถ้าเรายังอยู่ตรงเนี้ย ความติดเพื่อนด้วยความเกเรของเราติดเพื่อนไม่ค่อยเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เขาก็ โรงเรียนเจ๊ที่เจ๊เรียนอะ คุณหยุดวันหนึ่งอ่ะเขามีโทรศัพท์หาผู้ปกครองเลยนะ
อืม
เคยโดดไปครั้งหนึ่ง มาเลยจ้าเด็กหญิงอังสราไม่เข้าเรียนนะคะกลับบ้านมา
อืม
เมาวันมากเลยทำหน้าเจือนไม่ได้เจือนอะยังไม่รู้สึกผิด <laughs> โดนเข้าไปคุณยายก็จะบ่นว่าถ้าส่งให้เรียนแล้วไม่เรียนก็ออกมาขายของ
เรียบร้อย <laughs> อืม
ต้องทำขนมก็เช่นเดียวกันวันนั้นก็ไปร้องขอแหละหนูนะถ้าหนูจะนู่นนี่นั่นนะถ้าหนูเรียนที่อ่างทองนะหนูจะต้องกลับบ้านเร็วมาช่วยยายทำมาหากินได้นะยายก็เลยบอกว่า เดี๋ยวออกรถให้เลยจ้า
อ่า
รถเข็นขนม
<laughs> รถเก๋งกระดม
ชีวิตเปลี่ยน
ทันทีเลย
ทันทีทันทีทันใดเลยแล้วยายก็พูดมาคำหนึ่งว่าทุกคนอ่ะเขาหาโอกาสที่ดีที่สุดให้กับชีวิต แล้ว ยายเนี่ยทำให้ถึงขนาดเนี้ย ค่าเทอมเดือนหนึ่งอ่ะแพงนะเพราะว่าเป็นโรงเรียนเอกชน
อืม อืม
คุณยังไม่รักษาโอกาสเลยแล้วคุณจะมีอนาคตได้ยังไง
อืม
เมื่อนั้นคุณก็เอารถไปเลย รถเข็นไปเลยจ้า
เรียกเข็นไปเลยจ้า
ก็เลยค่ะเดี๋ยวกลับไปเรียนนะคะ
<laughs>
<laughs> ยังดีที่มียาย วันนั้นนะเจ๊ก็เกเรแบบสุดๆไปแล้ว จบ EP นี้
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์
Subscribe
Subscribe และจะพาไปทานร้านอร่อยๆในอยุธยา เริ่มจากอยุธยาก่อนและถ้ามีโอกาสก็จะพาไปละแวกใกล้เคียง EP หน้าติดตามว่าเราจะพาไปร้านไหน สวัสดีค่ะ